ไหม
พูดแล้วครับมองไฟ
เอ้าไอ้สวัสดีครับไอ้สวัสดีครับ
นี่แหละครับ พี่โจมาดู ที่จอดรถเรากว้างกันนู่นน่ะ ตรงนี้เรากั้นตอนนั้นเรากั้นประตู
สถานที่กว้างขวางเลยพี่น้องครับ นี่ พูดถึงว่าถ้าได้เปิดอีหลีกับร้านจอดรถก็กว้างขวางอยู่ครับพี่
ห้องใหม่อ่ะ ห้องล้าง
ฮะ
บรรจุได้300โต๊ะประมาณ โต๊ะประมาณ5-6 คน
300โต๊ะประมาณ เราก็คูณ4 3 4 12ใช่ไหมแล้วโต๊ะมันก็10ก็4คน ครับ อันที่12ลองไปอยู่ข้างหลังเดียว
3 4 12บรรจุได้1,000 กว่าคน ถือว่าสถานที่เป็นผับที่กว้างที่สุดที่สุดแล้ว
แต่ว่านี่เขาสิเปิดคือเป็นอีสานนี่ครับนี่
เออ
ลำเพิ่น
มักหม่องร้านจอดรถนี่แม่โป๊ทุกเที่ยนี่
เบิดครับจอดมองเก้าก็ได้บุญ
หม่องเที่ยวนี่ ปกติหม่องเที่ยวนี่
แล้วก็มองนี่การสิเป็นเนี่ยบางทีเขาพักแรมสาวในแพงเขาก็สิมาจอดนี่
อุปสรรคของการเที่ยวนี่คือหม่องจอดรถด้วยเนาะปกติแล้ว คือยัง
พี่แซมเนาะมือไหนสาวในแพงอาทิตย์
คือยังเข้าไปหลายๆผับครับ
มาพักแรมอยู่นี่
บ่ต้องห่วง
ซ้ำเป็นบ้านสาวน้อยแพงหลังบ้านที่สอง
มองจอดนี่มองจอดรถนี่ครับประมาณ400กว่าคันเบื้องนี่จอดได้เบิดเลย
ข้างหลังอ่ะข้างหลังก็
เพราะว่าเจ้าของ
ศิลปินนักร้องพวกเราอะไร
จอดเบิดเขามาเกียร์เลียงเองแมคโครมือเดียวเปลี่ยนเบิดเลย
นี่
จอดได้ปั๊บเลย
ข้างหลังนี่เพราะว่ามันนั่นไปนอนอยู่ด้านหลังมือมา
เอาพี่กบไหมยี่ใส่ไหมพี่กบไหม
ที่กูไปฮะ
เอาเมื่อกี้ที่เห็นยาง
อ๋อนี่นี่เจอแล้วพี่กบ
ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีของทีมงานสาวน้อยเพลินแพงครับพี่น้อง ถ้ามี
เพราะว่าเพิ่นมีประสบการณ์บอสโจเพิ่นมีประสบการณ์ก็เลยแนะนำให้เพิ่นว่า
ครับ
ถ้าเกิดว่า อยากสิมารวมหุ่นล่องมีร้านอยู่กรุงเทพเบิ้ง
ครับ
ให้ทีมงานคนรุ่นใหม่เพิ่นลองบริหารเบิ้งเพื่อมันหวือหวา
ครับ ครับ
ใส่แบรนด์สาวน้อยเพชรบ้านแพงน้ำอย่างนั้นสินะ
ครับ
มาร่วมมือกันกับ
ครับ แฟนคลับเพิ่นสนับสนุนดี
ครับ
<laughs> เป็นถือเป็นโอกาสดีของผับเลยครับเนาะ
แถวนี้ก็สิว่าไปใส่ดอกกะทินึกถึงอยู่
ครับ
นึกถึงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนึกถึงทีมงาน
ครับ
สุขูสุคนอยู่นี่คือเก่าแหละครับ
ครับ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งด้านหลัง
ครับ
ร้านนี้ไงดีครับกว้างยาว
ครับ
กว้างขวางดีเลยครับพี่น้องครับสถานที่กว้างขวางดี
อันนี้ครับจอดรถได้เบิดเลยครับนี่ ถ้าเปิดร้านจะติดไฟนีออนติดยังมันแจ้ง
เพราะว่าพักแรมดีสบายเลยครับ
สิ่งที่ดีที่สุดคือหม่องจอดรถจอดลาไหมสุดยอดอีหลี
ปกติข้างหลังเราเนี่ยมันจะเป็นที่จอดรถของศิลปินแล้วก็
น่าจะได้ประมาณ200-300 คันได้อยู่
อืม
200-300 คันตรงนี้200-300 คันน่าจะได้พี่
ก็ดูข้างหลังเนี่ย
ยาวเลยพี่อ้อมหมดเลย
นี่แหละผมว่าถ้าพี่น้องไปเที่ยวการไปเที่ยวงานนี่ที่จอดรถจอดล่าที่นั่งสบายหายใจสะดวกบวกกับบรรยากาศ location ดีๆนี่
ครับ
ผมว่า
นี่ผมมีความคิดว่าเนี่ยเอ้าปิดปิกเลยเนี่ยเที่ยเรื่องเดียวเอา
ว้าสบาย
วงใหญ่ดิ
วงใหญ่เลยเนาะ
ทางนี้ทุ่มหนึ่ง
เปิดวงปิดวงอยู่นี่วันนี้เนาะ
ปิดวงเที่ยงขึ้นง่ายเขาล้านต่อ
โอ
โอ้ยสุดยอดว่ะส่วนข่อยสุดยอดวะ
ย ยังจังเลยตี
สุดยอดครับ
เชี่ยเขียน
หุ่นส่วนไงสุดยอดวะ
เนี่ยครับได้เบิดเลยเนี่ย
พี่เสียบนะฮะรูปหล่อรูปหล่อ
ตั้งไอ้นาไว้ที่หันมาทางนี้
โอ้ก็คืออันนี้เป็นบริเวณของผับทั้งเบิดได้ป่ะครับเนี่ย
แม่นครับเพิ่นให้เพิ่นเลยว่า
นี่แม่งสุดยอดวะเพื่อนอีหลีได้หายากได้สิเป็นกว้างขวางในกทมแบบนี้แล้วผับอีสานเฮาเดี๋ยวนี้คือพื้นที่ที่ยิ่งใหญ่แบบนี้หายากแล้วก็โซนนี้ถือว่าบ่มีคู่แข่งบ่ได้เบียดกับร้านต่างๆที่เฮาไปรับเชิญเด้
ครับ
เพราะว่าคือโซนนี้นี่แถวลาดอินทราพี่น้องมินบุรีวัดบึงทองหลางลาดพร้าวมื้อนี้โซนนี้หมดว่าพี่แซม
แม่นครับแม่นอยู่ใกล้ๆซอยโพแก้วก็อยู่ใกล้ๆกันนี่
ป๊าดอยู่พี่อีกบักหลายอ่ะ
นี่
หลายบักคัก
ศิลปินนี่ศิลปินรับเชิญนี่จอดนี่ได้เลยครับเนี่ยศิลปินรับเชิญนี่จอดนี่เลย
เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาใหม่มาไทยพี่น้องเมืองยามเว้นครับ
มื้อนั้นกับภาพว่าตัวมันนอนอยู่นี่มือเข้ามาลาน
อืม
ผมนี่ละนอนอยู่ตัวนี้ละ
จอด
คือสถานที่มันโอเคหมายถึงว่ามันไกลจากบ้านเรือนผู้คนไงเสียงไง
ก็เลยทำแปลงดีๆทำดีๆโอ้ยมัน
ก็เลยขอไปเบื้องแล้ว
ตรงนี้มันเป็นที่พักของไอ้นักเป็นที่พักของศิลปินสร้างขึ้นมานี่แล้วก็มันต้องสร้างขึ้นมาอีกเพื่อ
ผมเห็นมีหน้าเรียนในโลอยู่ห้องนี่นะ
ไลฟ์สดเลยดีกว่า
ทุบบ่
ไลฟ์สดเลยดีกว่าเดี๋ยว
ไลฟ์สดตัว
ไลฟ์สดเลยดีกว่า
ไล่เลยไล่เลย
วิดีโออยู่อัดวิดีโอเมื่อกี้เป็นอัดวิดีโอเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดเลยดีกว่า
นี่ผมขอเบื้อง
ป๊าดเด็ดที่สุดก็คือตัวห้องพับเองเนี่ยคือกว้างเลยพี่น้อง
กว้าง
กว้างแล้วว่าแล้วสถานที่จอดรถจอดร้านนี่คือโอ้ยปกติอุปสรรคของคนเที่ยวนี่คือสถานที่จอดรถ
เนี่ยเวทีเนี่ยหันหน้าไปทั้งคุณเนี่ยเวที
ใหญ่กว่าปออีกก็ซ้ำ
ครับป๊าด
นี่ห้องน้ำสองห้องนี่ห้องน้ำสองห้องเนี่ยคือของห้องน้ำหญิงห้องน้ำชาย
เวลาเราสดแล้วห้ามพาดพิงร้านเลยเนาะ
ครับครับ
อ๋อไฟสดเหรอ
ครับ ระวังตะปูด้วยครับ ผมเหยียบตะปูไปแล้วเมื่อกี้ ดีรองเท้ามันนะ
นี่เป็นมุมเคาน์เตอร์เมื่อก่อนเป็นมุมเคาน์เตอร์
ครับ
เคาน์เตอร์นี่เป็นห้องน้ำสองห้อง
ครับ
แล้วก็ห้องนี้ก็คือเราเข้ามามันเก็บเสียงแล้วก็เปิดประตูชั้นหนึ่ง
ครับ
ก็นั่งพักคนที่อยากไปคุยกันอะไรตรงนี้ไปนั่งได้
ครับครับ
เมื่อก่อนประตู
ก็คือเข้าร้านมาก็คือพักตรงนี้ก่อน
ได้ใช่ครับ
พักก่อน อาจจะมีมุมสวยๆเซลฟี่
ใช่ครับใช่ตรงนี้แล้วก็มุมนี้เราทำเราจะเปิดประตูตรงนี้อีกประตูก็ได้เพื่อให้คนเข้าตรงนี้หรือจะเข้าตรงนี้ก็ได้แล้วเข้าตรงนี้มันก็ดีอย่างคือมันเก็บเสียงได้สองชั้น
ครับ ป๊าด พี่น้อง กว้าง กว้างทั้งหม่องเที่ยว กว้างทั้งหม่องจอดรถ
แล้วก็ไม่รบกวนชาวบ้านด้วย
ครับ
เนี่ย
อันนี้บ่แม่นรายการคนอวดผีเลยครับ
<laughs> อันนี้บ่แม่นรายการคนอวดผีนะท่านพี่น้อง ครับ มาเบิ่งสถานที่
คนอวดผีมา
ครับ
สถานที่ที่เขาจะ
สถานที่ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ
โมดิฟายกัน
แม่น ก็คือเบิ่งต้นทุนการผลิต
นี่เราเวทเอาที่ 3 ล้าน
เวทีเฮาสิหันหน้าไปทางไหนก่อน
นี่ครับ เวทีหันหน้าไปทางถนนเลย
หันหน้าเลย
เนี่ย ดูว่า
นี่หลังพ่อนั่นน่ะ หลังพ่อ หลังพ่อที่ผนัง
เนี่ย เก็บเสียงนะครับ เก็บเสียง
สุดยอดแห่งความกว้างขวางครับ
เก็บเสียงแล้วเสียงเล่นได้เต็ม
เนาะ
เนี่ยหลังคาสูงมาก หลังคาสูงทำให้เสียงมันไม่ เสียงมัน
เพิ่นเฮ็ดเนี่ย
เสียงมันนิ่ม
ที่เพิ่นเห็น
มันไม่เสียงสะท้อน
เห็นที่เพิ่นนั่นเฮ็ดยิงคล้ายๆยิง เขาเอิ้นอิหยังก่อนที่ไอ้ ที่ว่า
ฉีด PU อ่ะ PU
ฉีดให้มัน ถ้ามันเป็นพื้นเรียบ มันสิก้อง ปกติเนี่ยเขาเว้าเนี่ย เช็คเช็คจังซี้ คือมันก้องแล้วเด้ อันนี้คือเสียงมันซับเลยครับ ปกติอยู่โดมเฮาเห็นปะ เว้าน้อยเดียวก้อง แต่อันนี้ขนาดเป็นในห้องปิดด้วยนะครับ บ่มีก้องเลยครับ เอาพี่น้อง สั้นๆ ได้ใจความ รอเบิ่งว่าบอสโจจะดำเนินการจังใดต่อไป ท้ายคลิปนี้ฝากพี่น้องครับ บัตรออนไลน์ครับ วันที่ น่าจะแม่นนะครับ ครับ ท้ายคลิปนี้ฝากพี่น้องครับ บัตรออนไลน์ครับ วันที่ 3 วันที่ 4 วันที่ 5 ครับ ไลฟ์สดกลุ่มปิดของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ศิลปินรับเชิญวันที่ 5 ครับ วัดบึงทองหลางครับ วัดบึงทองหลางมีโอเอครับ มีไอโอเอครับ มาเป็นศิลปินรับเชิญครับ เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องเท่านี้นะครับเด้อ ครับ ขอบคุณครับ